สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆจ้าจะรุ่นครับแฟนๆช่องสวนสิบแสนครับ พี่น้องเห็นด้านหลังผมนี่ว่าครับนี่แม่นหมากอีหยังนอนนี่วะ นี่ หอยลงมาต้องแต่งอยู่นี่ครับ นี่คือผลอะไร ผมก็เคยลงไปแล้วครับให้พี่น้องเบิ่งแต่อาจจะเป็นตั้งแต่ปีที่แล้วนะปีที่แล้ว มือนี่ปีปีนี้มันออกผลหลายเลยสิมานำเสนออีกครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เบิ่งไกลๆนะครับ นี่ครับนี่คือต้น ผลไม้เทียนว่าซั่นครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งคือต้นคือเทียนอันเหลืองๆบ่ครับเทียนเล่มละบาทสองบาทเฮาน่ะแม่นเห็นบ่ครับ นี่ ปีนี้มันออกดกหลายครับ มีพี่น้องถามว่ากินได้บ่ กินได้เด้อครับรสชาติจะออกหวานนิดๆหวาน นั่งไดล่ะหวานปลาแหลมปลาแหลม <laughs> อ่าก็บ่แซ่บดอกครับมัน ออกจะ หวานปลาแหลมเนาะ หน่วยใหญ่เด้อครับหน่วยยาวหน่วยใหญ่ อ่าเป็นไม้ประดับ เป็นไม้ประดับ อยู่ตามสวน ว่าซั่นว่าปลูกไว้ตามสวน สาธารณะ เพื่อความสวยงามว่าซั่นมันเป็นไม้แปลกๆมันก็สิบ่ใคร สิบ่ใครมีผู้ใดปลูกดอก เนื่องจากว่ามันจะมีลำต้นเขาจะมีหนามนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตามซอกตามใบเนี่ยตามซอกตามใบเนี่ยจะมีหนามเล็กๆค่อยปักทิ่มทิ่มทิ่มมือทิ่ม ผิวหนังเฮาเนาะถ้าเฮาไปอยู่ใกล้ไปสัมผัสเขานี่ คมๆครับหนามๆคมๆเนาะ แต่ถามว่าเป็นไม้ประดับที่ได้ไหมก็ได้ครับ เป็นไม้ประดับได้ก็สวยนะเป็นไม้ประดับที่แปลกๆใจจะรุ่นปลูกจักปีแล้ว สี่ปี ประมาณสี่ปีครับต้นนี้แต่ผมตัดทิ้งไปแล้วสองต้นนะครับมันเห็นตอตอน่ะเห็นไหม มันเกะกะทางผมก็เลยเหลือไว้หนึ่งต้น นะครับผมเอาออกเคลื่อนย้ายออกไปแล้วสองสามต้นเหลืออยู่ต้นเดียวนี่แหละครับเอาไว้พ่อได้ชม พ่อได้เชยชมครับ นี่ นี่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  เป็น เป็นต้นไม้แปลกๆอีกแบบหนึ่งเนาะ ใครเคยเห็นกะ คอมเมนต์มาบอกในเด้อครับว่าผมเอิ่นซื้อถือว่าเพราะว่าคนที่ เอามาจำหน่ายให้ผมนั่นนะคนเอิ่น เรียกชื่อว่าต้น ผลไม้เทียนว่าซั่น <laughs> เวลามันออกผลมาเหมือนเทียนเออแมนจริงๆครับเหมือนเทียนจริงๆนะ เนี่ย ยิ่งเลี่ยมนี้ยิ่งเหมือนเลยเนี่ย เห็นไหมครับเทียนเหลืองๆเขาเนาะเทียนเล่มบาทเนาะ แต่มีหนามนะครับ ก็พ่อปลูกไว้ ประดับในสวนก็พ่อได้อยู่ครับ สวยๆ <laughs> ผ่อนคลายพอพอได้ชมพอได้ผ่อนคลายนะครับ นี่ นี่ หลาย นี่ครับ สดๆเลย กำลังจะสุกกำลังจะเอ่อเขาเรียกว่าอย่างมันสิงอมเนาะสุกงอมแล้วจักน้อยก็น่าจะแตกร่วงลงไป เฮ้ยพี่น้องผู้ใดอยากได้เดี๋ยวหาเทียมันเกิดอ่าเพาะเป็นต้นกล้าไว้ได้เดี๋ยวจังค่อยมาเอาเนาะ <laughs> บ่แพงบ่หวงหรอกครับ ต้นผลไม้เทียนว่าซั่นว่าเอาปีนี้ออกออกหลายออกดกดกอยู่ครับ เป็นกำลังใจนะครับคลิปนี้สวัสดีอ๋อนี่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 ลูกผลบ่บ่ท่านสุกเขียวๆนี่จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ โอเคนะครับสำหรับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ